สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับอ่ะ ruby ได้มานะหรือว่าจะแลกนะครับ ruby ในร้านค้าอีเวนต์ครับก็จะเปิดเกียร์ก็ได้อ่าชอบเกียร์ปีใหม่ก็จัดได้เลยนะครับแต่ว่ามันออกยากผมว่ามันออกค่อนข้างจะยากนะผมเห็นคนเปิดได้ค่อนข้างจะน้อยพอสมควรเลยนะครับแต่เชื่อว่ามันก็น่าจะมีช่วงเด็ดหลุดเด็ดแตกบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดลีก พี วี พี คืนนี้นะเดี๋ยวจะรอดูสถานการณ์กันอีกทีนึงนะครับว่าจะมีเลทหลุดเด็กแตกนะครับจากเรื่องของเกียร์หรือเปล่านะครับส่วนจะเอาไปเปิดโคตรแสงโคตรมืดก็ได้นะหรือว่าตู้นี้ครับตู้นี้จะอยู่ถึงวันที่ห้านะครับห้าก็คือวันอาทิตย์อ่าก่อนสี่ทุ่มนะโคตรแสงโคตรมืดนะครับเป้าหมายก็จะมีตัวบอสมืดนะครับหรือบางคนเนี่ยไปเปิดได้ตัวอ่าโคนี่นะครับอ่าโคนี่คุณหนูเนี่ยก็ไปเล่นกับตัวกันบินดีครับดีเลยทำคลิปให้ดูหมดแล้วครับส่วนแซลลี่แสงรีวิวไปเมื่อสองสามวันไปดูก่อนก็ได้หรือถ้าอยากจะดูแบบรีวิวฉบับเต็มก็ คอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่าจะรอเปิดโคตรแสงโคตรมืดนะครับก็ได้เหมือนกันนะซึ่งโคตรแสงนะครับจะมาก่อนอันนี้ย้ำอีกครั้งครับยังมีคนถามเพียบเลยนะครับโคตรแสงเนี่ยน่าจะมาตอนช่วงจบด่านวิ่งอาจจะสักวันสองวันคิดว่าน่าจะ หลังจากด่านวิ่งหนึ่งวันอ่ะผมเดาแบบนั้นครับเพราะว่าเดี๋ยวจบด่านวิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น Ranger ตัวที่ชนะธาตุแล้วก็อีกวันหนึ่งก็น่าจะนำแสงเก่าเข้ามาครับซึ่งผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวันอังคารที่สิบสี่นะคิดว่ารอบนี้ประมาณอังคารยี่สิบสี่พุธสิบห้าไม่น่าจะหลุดอันนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยใครรอเข้าแสงอ่ารอตัวอะไรอยู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทำอีกคลิปหนึ่งอ่าว่ามีตัวไหนใช้ดีครับหรือจะเอา ruby ไปเปิดกบผมว่าก็โอเคนะผมว่าเปิดกบเนี่ยคุ้มที่สุดครับเพราะว่ากบสีอะไรก็ได้ใช้งานหมดคือถ้าเกิดเปิดเกียร์นะส่วนใหญ่ก็จะย่อยทิ้งอ่ะแบบละลายแม่น้ำเลยนะครับอ่ะส่วนถ้าไปรอเปิดโคตรแสงโคตรมืดเนี่ยผมว่าออกเยอะแน่ๆแต่ปัญหาคือจะออกตัวที่ต้องการหรือเปล่าอ่าวันนี้เดี๋ยวคลิปหนึ่งนะไปวิเคราะห์แสงกันดีกว่าว่าเอ้ยเอาแสงก่อนว่าจะมีตัวอะไรที่มันแบบเฮ้ยเปิดได้ตัวรองโอเคไหมอ่าตัวหลักมีตัวอะไรบ้างนะครับ ใครอยากจัด Ranger เกียร์แพ็คครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ้น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีแล้วนะปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง ยู จี Phone นะมีหลายเกมครับที่สามารถเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอครับมีหลายดีฟาร์มกันตึงๆรัวๆนะเกม Ranger ก็ได้ครับสนใจสอบถามที่ร้านค้าเลยครับจะเติมเกมหรือบริการโปรแกรมจำลองนะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะเนื้อหาของคลิปนี้นะ ไอ ดี หลักนะครับ คือ มือมันสั่นนะเพราะว่าผมวิ่งแบบที่ไม่มีตัว buff คะแนนวิ่งเนี่ยผมวิ่งได้ค่อนข้างจะไกลมากนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ด้วยเวลายังเหลืออีกค่อนข้างจะเยอะมาก คือมันเยอะมากจริง ผมไม่สามารถที่จะตัดสินใจวิ่งได้ตอนนี้ ด้วยความที่ว่าขนนกมีค่อนข้างจะน้อยนะครับ แล้วก็ทุนก็น้อยใช้คำว่าทุนไม่เหลือเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะไล่ตาม step แบบนี้ไปก่อนอ่ะ step แรกก่อน เดี๋ยวผมเปิดกาชาก่อน อ่ะมีตั๋วสักเท่าไหร่ เอาตามนี้ก่อนนะ อ่ะตั๋วมี สามสิบแปด ใบครับ เดี๋ยวปิดลีกผมคิดว่าน่าจะลงทุนอยู่เหมือนกันนะ อาจจะต้องเอา ruby นะครับ มาเปิดหา Ranger ตัว buff คะแนนวิ่ง ถ้ามันยังไม่ได้อีกผมก็จะขอ อนุมัติตะกิวนะครับอ่าจริงๆต้องแลกแหละนะครับ เพราะว่ามันเหลืออยู่ ห้าหมื่น นะครับ คืองบประมาณตอนนี้อย่างแรกนะครับแลกขนไม่ใช่ดิแลกตั๋วกาชาอ่าแลกตั๋วกาชานะครับ ให้เป็นปีใหม่ เพราะว่าเดือนหนึ่งกะว่าเดือนหนึ่งจะแลกตั๋วกาชาให้หนึ่งครั้งนะครับอ่าแล้วก็ไปลุ้นเปิดกันอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ผมยังไม่ยังไม่นี่นะ ผมไปต้องไปขอก่อน ขออนุมัติจากกิวก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมจะเอ่อต้องฟังเสียง จากกิวนะครับอ่ะเปิดก่อน step แรก ดูซิว่าจะมาไหม ตู้ไหนจะออกเยอะกว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดตู้นี้ ตู้นี้ใกล้ไปละ อ่าผมอยากได้เจมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเริ่มเห็นนะครับลีกระดับสูงๆเนี่ยนำเจมมาใช้กันเยอะแล้วนะครับ บางคนมีลงทุนทำเก้าดาว max แล้ว เพราะผมบอกไปแล้วครับว่าจริงๆคือมันใช้ดีนะครับ ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยโอ้โห บอกอยากได้ตัวกันบินกันบินมาเลยเว้ย ในภาพรวมผมมองว่ามันใช้ดีนะครับ แต่ในคลิปมากคือมันเอามาวัดกันโดยตรงและแน่นอนครับ พอมันเป็น Ranger ที่ธาตุเสมอนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีป่วน คือผมมองนะตอนนี้นะครับว่าถ้าตัวกันบินนะครับ เป็น stun อ่า stun ผลักไปยังแนวหลัง หรืออาจจะเป็นลำนำอ่าลำนำบินนะครับ ก็คือให้บินหันหน้าหาเข้าทีมตัวเอง สมมุติหันหน้าเข้าหาทีมตัวเองตีป้อมตัวเองอย่างนี้นะเออผมว่ามันจะเป็นตัวกันบินที่โหดมาก ผมเชื่อว่า ถึงตอนนั้นน่ะจะเป็น meta อย่างแท้ true แล้วสำหรับตัวกันบินนะไม่รู้ว่าเกมจะทำหรือเปล่า ผมคิดว่าก็มีโอกาสอ่านะครับคือถ้าตัวกันบิน stun นะครับหรือผลักไปยังหลังเนี่ยอันนี้ผมว่าโอเคละมันช่วยประวิงเวลาได้ แต่ตัวเจมโอ้โหแม่งเจมจริง เจมจริงเลยนะครับคือผมว่าเจมมันอาจจะยังไม่ทันยิงตาย แต่พอเล่นกันเป็นทีมนะครับอ่ามีหยุดห้ามีเพิ่มแร่นะครับมีแร่ดื่นนู่นนี่นั่นเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวบินนะครับปล่อยตัวได้ลดน้อยลงอ่านะครับตัวกันบินก็จะแสดงประสิทธิภาพได้เยอะขึ้น เขาก็เลยทำกันเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้คือเรียกได้ว่าทาง combo แร่หนืดอ่าของตัวเจมครับมีการหยิบจับนำมาใช้ แล้วก็การทำให้ตัวบินเนี่ยใบนะครับก็คือไม่ buff เนี่ยมีผลอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าพอไม่มี buff เพิ่มมันโจมตีไม่มี buff นู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ส่งผลอยู่แต่อย่างที่บอกว่า อ่ามันยังแบบว่าไม่ได้ชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแบบโหเจ๋งโคตรจัดโอ้โหเจมอีกแล้วจัดการได้ทุกตัวอ่าก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ อ่ะเปิดตู้นี้ดีกว่า อ่าสามรอบสุดท้ายเปิดตู้นี้หมดเลยครับ นี่อันนี้คือ step แรกนะถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมคงจะเอา ruby ปิดลีกนะครับแล้วก็ขออนุมัติอ่าแลกตั๋วจากกาชาจากกิลนะเอามาเปิดอีกครับ เอาให้ได้ตัว buff คะแนนวิ่งอันนี้คือ step หนึ่งก่อนนะลงทุนสูงมากครับกลัวลูกกิวด่าเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันลงทุนใช้เยอะนะครับทั้งอ่า buff หมื่นห้านะครับแล้วก็แลกตั๋วกาชาจริงๆตั๋วกาชานี่กะว่าจะให้แลกเดือนละครั้งอยู่แล้วครับอ่าแต่ว่าจริงๆอยากจะให้โอ้มาเอาแล้วตัว buff คะแนนมาแล้วหนึ่งตัว เอาแล้วมาแล้วหนึ่งตัว โอเค step แรก มาแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยหนึ่งตัวจะช่วยทำคะแนนได้แค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามครับ เออโอ้โหรู้งี้เปิดตู้นี้ตั้งนานเลยเนี่ยพี่เอ้ย อีกตัวสิ โอ้โหเจมเจมอีกแล้วเกมมันกวนตีนจริงออกเจมเยอะมากอ่ะผมได้หนึ่งตัวแล้วโอเคแผนผมสำเร็จไปแล้วหนึ่งจึ๊กยังไม่จบนะยังไม่จบนะผมคิดว่าผมต้องการตัว buff คะแนนอ่าเยอะมากกว่านี้อีกอ่าเดี๋ยวจะเอา ruby ปิดลีก พี วี พี ครับแล้วขออนุมัติกิลนะเพื่อซื้อตั๋วกาชาครับเพื่อเปิดตัว buff คะแนนอีกนะครับเอาให้ได้เยอะอันนี้คือ step แรกอยู่นะ step ต่อมาขอกิลอีกนะครับเพื่อที่จะขอซื้อ buff อ่า buff เอ่อ buff ในส่วนของด่านวิ่งนะครับคือมันอีก หมื่นห้าพัน เลยนะ เยอะมากครับนี่ หมื่นห้าพัน booster ด่านอีเวนต์เพราะว่า buff ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้อ่าด่านวิ่งเนี่ยเพิ่มอีกสิบวิผมว่าผมน่าจะวิ่งไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับแล้วก็ด้วยคะแนนพื้นฐานตอนนี้ผมค่อนข้างจะสูงมากนะครับส่วนขนนกระหว่างนี้สะสมไปผมรีด่านอยู่นะครับอันนี้รีด่านเรียบร้อยนะอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ากดบวกก็คือเสีย ruby ครับรีด่านได้อ่าหนึ่งจุดต่อหนึ่งครั้งอ่าช่วงนี้ก็ฟาร์มกันไปก่อนคือผมมองว่าเดือนหน้ากุมภาพันธ์เนี่ยหนักหน่วงแน่ๆครับไม่น่าจะวิ่งได้ง่ายๆครับเพราะว่ามันเป็นรอบ collabo ครับแล้วก็ขนนกเนี่ยมันสะสมจากเดือนนี้เยอะมากครับและอีกส่วนหนึ่งนะก็คือร้านค้าอีเวนต์อ่าผมกำลังคิดอยู่ว่าร้านค้าอีเวนต์เนี่ย อาจจะเอาไปแลกขนนกก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวตอนนี้ต้องเร่งฟาร์มครับกับอีกจุดหนึ่งครับก็คือ อ่ากระดานห้องทดลองลับนะครับอันนี้ผมแลกอยู่แล้วไอ้ช่วงที่ผมจะวิ่งนะ รอบนี้คือเรียกได้ว่า ต้องเอาทุกอย่างให้ครบก่อนนี่อันนี้นะครับเอาทุกอย่างให้ครบก่อนนะผมถึงจะไปดูสุดท้ายท้ายสุดไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างแล้วแบบจะวิ่งเลยนะผมนี่อย่างที่บอกครับว่าทุกอย่างจะต้องวางแผนเป็นอย่างดีครับด้วยความที่ว่าขนนกเดิมมีไม่เยอะครับ อ่ามีไม่เยอะเท่าไหร่ครับแล้วก็ ทุนไม่มีละ อ่าเดี๋ยวไปดูด่านวิ่งกันเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ารอบนี้ผมวิ่งไปได้ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับ อ่ะดู คะแนนนิดนึงครับคือผ่านมาประมาณ หกวันใช่ไหมด่านวิ่งเหลือประมาณแปดวันนะครับ top ร้อยเนี่ยสิบเอ็ดล้านยังดูเหมือนไม่เยอะนะแต่อย่างที่บอกว่ามันยังไม่สามารถที่จะวัดอะไรได้มากนะครับ อ่ะดูครับอ่าตัววิ่งดูนะครับผมเอาคุณกินซันต้าที่ได้มานะครับค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกันนะจริงๆกำลังคิดอยู่ว่าทำคุณกินอีกตัวหนึ่งดีไหมเพื่อที่จะมาช่วย buff วิ่งไม่ไม่ใช่ตัว buff คะแนนวิ่งนะเอามา buff skill วิ่งครับ อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งให้ดูกันสักนิดนึงครับอันนี้ตัว Ranger ผมมีอยู่ประมาณนี้ครับอ่าปรับเกียร์เพื่อวิ่งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือตัว พี วี พี ยังไม่ได้ปรับนะครับ อ่ะฉะนั้นใครจะทำอะไรนะทุกเรื่องทุกอย่างนะครับในปีนี้นะอ่าไม่ใช่แค่ในเกมไม่ใช่ด่านวิ่งนะครับเพื่อนๆควรจะต้องวางแผนให้เป็นอย่างดีปีนี้จะเป็นปีที่ผมค่อนข้างจะรัดกุมมากๆต้องวางแผนเยอะๆหน่อย อ่าอย่างด่านวิ่งเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าผมจะดูรายละเอียดค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรนะครับ อ่า ไมกี้ผมใส่เกียร์อยู่หรือเปล่าผมยังไม่ได้เช็คเลย อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าอันนี้คือยังไม่มี buff สิบวินะยังไม่ได้ใช้นะครับ อ่าตัว buff คะแนนวิ่งยังไม่ได้ใช้ครับจัดเกียร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ยังไม่ได้คือทำทุกอย่างครบผมยังต้องไปรอสี่วันสุดท้ายนะเบื้องต้นผมบอกก่อนครับยังไงผมต้องไปตัดสินใจเอาสี่วันสุดท้ายครับสี่วันอันตรายค่อยไปจัดตอนนั้นครับ อ่าว่าแบบไอ้คำนวณขนนกนะตอนนั้นอาจจะมีสัก ถึงแสนไหมอ่าถ้าสมมตินะสมมติผมมีสักหนึ่งแสนใช่ไหม สมมติถึงสี่วันสุดท้ายที่ผมจะเริ่มวิ่งเนี่ยผมมีขนนกสักหนึ่งแสนนะครับผมวิ่งระดับยากมากหารยี่สิบนะครับหารยี่สิบผมนับเป็นต่อหนึ่งรอบนะผมจะวิ่งได้ ห้าหมื่น รอบอ่านะครับในหนึ่งรอบสมมุติว่าผมมีตัว buff คะแนนวิ่งนะครับซื้อของกิวเนี่ยผมน่าจะได้รอบละ หมื่นสองพัน นี่ผมจะไปจบที่หกสิบล้านได้อยู่เหมือนกันนะผมก็จะดูว่าเฮ้ยหกสิบล้านมีโอกาสติด top ร้อยไหมอันนี้คือคำนวณแบบหนักๆตึงๆเลยนะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูนะเพราะผมคาดการณ์ว่ารอบนี้เนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่เหมือนกันครับด้วยความที่ว่าอ่า คนอาจจะพลิกมาวิ่งก็ได้ อ่าด้วยความที่ว่ามีขนนกเยอะนะครับแต่ไอตัว buff คะแนนวิ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะเปิดกันไหมนะถ้าเป็นผู้เล่นระดับ top ๆเนี่ยโอ้โหอันนี้เขาเปิดกันอยู่แล้วนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนที่จะวิ่งเนี่ยมีถึงร้อยคนหรือเปล่าด้วยความที่ว่าเกียร์เนี่ยเขาอาจจะมีกันหมดแล้วไม่ได้ใส่ใจแล้วแต่ผมไม่อยากวิ่งเพราะว่าเกียร์ top ร้อยมันเป็นเกียร์ธาตุมืดนะครับแล้วผมอ่ะอยากจะเอาไปใส่บอสมืดอันนั้นแหละคือเป้าหมายเพราะว่าเปิดกาชามันไม่ได้สักทีหนึ่งนะ เออนะครับ ถ้ารอ collabo กุมภาก็ไม่มั่นใจครับว่าจะมาไหมผมก็เลยคิดว่าไม่แน่ครับอาจจะวัดใจสักนิดนึงด้วยความที่ว่า เราวิ่งรอบเนี้ยถ้าสมมติผมมีตัว buff คะแนนถ้ามี buff อีเวนต์วิ่งสิบวินะผมว่าผมน่าจะวิ่งขั้นต่ำสุดเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็วิ่งมีโอกาสถึงแปดร้อยหรือทะลุแปดร้อยได้ทุกรอบเลยนี่พอนี่ครับขนาดจัด Ranger ใส่เกียร์ไม่ได้วิ่งแบบ full ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดูครับอ่าโดยรอบนี้ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องมาไอ้นี่ผมแล้วนะผมรู้ครับแต่ว่าเวลาเรากด auto เราไม่ได้มานั่งเฝ้าหรอกนะเวลาเรากด auto ใช่ไหม item โล่มันกัน stun ได้รู้รู้ตั้งแต่วันแรกที่เกมทำแล้วนะครับอ่ารู้ทุกอย่างครับ item จรวดนะครับเอาไว้เพื่อทำลายป้อมรู้ว่าทุกอย่างครับแต่ว่าเวลาเราวิ่งจริงเนี่ยเราเรากด auto เนอะอ่านะผมจะเห็นคอมเมนต์มาตลอดเวลาบอกทำไมไม่กดนะครับก็เราจำลองการเล่นว่าเรากด auto และอีกอย่างหนึ่งคือพอเวลาเรากด auto ใช่ไหม พอเรากด auto ปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนของโล่นะครับเฮ้ยอันนี้วิ่งทะลุไว้โอ้โหรอบนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมถึงบอกว่าผมน่าจะวิ่งทำคะแนนได้ สูงปรี๊ดเลยคือคะแนนเฉลี่ยเนี่ยมันสูงมากครับผมก็เลยอาจจะไม่ต้องใช้ขนนกเยอะเท่าไหร่นี่แปดร้อยหกสิบห้า เป็นไง หลุดนี่คือขนาดตัว buff คะแนนยังไม่มีนะ นี่ซัดไปเท่านี้แล้วครับแต่คะแนนวิ่งผมสูงเพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวช้างอารี่อย่างที่บอกว่าตัวช้างอารี่จะเป็นตัว buff คะแนนวิ่งชั่วคราวครับก่อนวันที่สามสิบเอ็ดอ่าผมก็วิ่งไปไปนิดนึงนะมันก็เลยทำคะแนนได้ค่อนข้างสูงผมเลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอลิงคัดมาเดี๋ยวค่อยมาคำนวณดูอีกทีนึงเออนะครับว่าจะเอายังไงครับส่วนปัญหาต่างๆในเกมแจ้งอีกครั้งจริงๆผมแจ้งทุกคลิปนะซึ่งนะครับจริงๆผมไม่ว่านะแต่บางทีคือมาพร้อมกันเยอะๆผมก็เหนื่อยตอบไม่ไหวนะครับคือปัญหาต่างๆในเกมเราจะแจ้งตลอดนะครับว่าปัญหาตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เจอกันเยอะมากก็คือเรื่องของบั๊กการเชื่อมต่อนะครับเป็นปัญหาของเกมนะเป็นปัญหาของเกมนะครับซึ่งพอเป็นปัญหาทางเทคนิคปุ๊บเนี่ย ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆต้องแจ้งตัวเกมเท่านั้นครับซึ่งพอผมแจ้งครับทีมงานให้ส่งไปยังผู้พัฒนานะครับก็ต้องใช้เลขเคสซึ่งก็ไม่มีตัวอย่างให้เลยนะครับเออนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องร่วมกันส่งหน่อยนะครับหรือว่าแจ้งแจ้งเลขเคสเข้ามาผมจะได้เข้าไปดูว่า อ่าเอาส่งให้เขาดูว่ามันมีปัญหาจากอะไรคือตอนนี้เบื้องต้นนะ ขึ้นยืนยันไม่สำเร็จบางทีเล่นๆอยู่เด้งหลุดของผมไม่เคยเจอครับของผมเนี่ยจะมีการสลับ ไอ ดี ทุกวันเพราะว่าผมจะมีมือถืออยู่แค่ สามสี่ เครื่องนะครับผมจะต้องสลับ ไอ ดี ครับสลับตลอดเวลาเคยเจอปัญหานี้แค่ว่า ล็อกอินเข้าไปแล้วเด้งหลุดออกมาขึ้นยืนยันไม่สำเร็จก็ล็อกอินใหม่ผมเข้า เต็มที่สูงสุดเลยสามสี่ครั้งสี่ครั้งคือสูงสุดแล้วก็เข้าได้เลยผมไม่ได้เจอแบบคนอื่นนะครับที่อาจจะแย่หน่อยคือไม่รู้เลยว่าปัญหาเกิดจากอะไรครับก็คือบางคนบอกต้องรอเป็นชั่วโมงเลยนะครับบางคนบอกล็อกแล้วล็อกอีกก็ทำไม่ได้บางคนบอกรอเป็นวันนะครับอันนี้คือปัญหาที่ต้องแจ้งตัวเกมนะครับผมไม่สามารถช่วยได้จริงๆนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่น พี วี พี จบปุ๊บเนี่ยมันขึ้นว่าเชื่อมต่อล้มเหลวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเล่นนานนะครับแล้วก็ replay ดูไม่ได้เดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่ละบางทีมันขึ้นอะไรก็ไม่รู้บางทีขึ้นโมคงโมคะนู่นนี่นั่นครับก็เลย ไม่รู้สาเหตุจริงๆนะครับเพราะว่า ไม่มีสาเหตุเอาเป็นว่าผมไม่สามารถที่จะคำนวณสาเหตุได้นะครับถ้าแจ้งตัวเกมนะครับเบื้องต้นเขาก็จะตอบมาว่าให้คุณเปิดเน็ตปิดเน็ตอันนี้ไม่ต้องสนใจนะรอ อ่าเอาเลขเคสเราเลขเคสเนี่ยแจ้งซ้ำไปเพราะว่านั้นเนี่ยมันจะเป็น auto message นะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าเกิดมีใครส่งเลขเคสมาที่เพจผมนะเดี๋ยวจะส่งให้ทีมงานดูนะครับว่า มันเกิดจากอะไรครับคืออย่างที่บอกว่าผมห่วงปัญหาเรื่องนี้มากๆตรงที่ว่า ระยะยาวในปีนี้จะรอดไหมเพราะว่ามันหนักมากขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องของปัญหาการเชื่อมต่อครับไม่ทราบสาเหตุเลยนะครับว่าเป็นเพราะอะไรอ่าเบื้องต้นก็ทำได้แต่เดานะครับคืออย่างที่บอกว่าอาจจะลองแบบ อ่าสลับ Wi-Fi สลับเน็ตนะครับลองใช้ วี พี เอ็น มุดนู่นนี่นั่นนะครับก็อย่างที่บอกครับว่า ไม่รู้จริงๆเนี่ยวิ่งทะลุเจ็ดร้อยตลอดเลยแล้วเกิดผมมีเพิ่มอีกสิบวิขึ้นมานะ ผมว่าจะวิ่งไปจนถึงป้อมเก้าร้อยเลยก็ได้มั้งเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดวิ่งถึงป้อมเก้าร้อยมีตัว buff คะแนนวิ่งอีกโอ้โหนึกสภาพไม่ออกเลยพี่เอ๋ยอ่ะรอดูแล้วกันครับด้วยความที่ว่าขนนกมันมีกระจ้อยร่อยเหลือเกินนะครับระหว่างนี้ก็ยังมีเวลาอยู่อ่ะฟาร์มฟาร์มไปก่อนเนี่ยเห็นไหมโอ้โหแปดร้อยนี่คือ หวานเจี๊ยบทะลุแน่ๆนะครับ อ่านะครับแล้วก็ unit buff เป็นศูนย์ นะแปดพันอ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็น step ของผมนะที่จะวางแผนรอลุ้นรอติดตามแล้วกันนะครับอย่ามาแย่งชิงการวิ่งนะแต่แน่นอนครับผมจะไปรอดูสี่วันสุดท้ายยังไงสุดท้ายก็ต้องไปรอดูสี่วันสุดท้ายนะว่าเกณฑ์คะแนนเนี่ยมันจะไปจบ ที่ประมาณเท่าไหร่มันมีโอกาสที่จะสูงไปได้มากกว่านี้ไหมซึ่งถ้าสุดท้ายสุดๆจริงๆเลยนะ ผมอาจจะต้องงัดท่าไม้ตายสูงสุดนะครับงัดท่าไม้ตายนะไม่ใช่งัดอะไรขึ้นมานะผมก็ยังมีท่าไม้ตายสูงสุดนะครับก็คือ นี่สุดท้ายผมยังไม่ได้จัดนะ รูบี้เก้าแปดแปดบวกเก้าแปดแปดครับก็อาจจะลงทุนหน่อยเพราะว่าในส่วนของเกียร์เนี่ย คือสมมตินะผมเติม ruby นะครับสมมติผมเติม ruby เท่านี้นะ สองพัน ruby เนี่ยเอาไปเปิดเกียร์มันไม่ถึงการตีหรือการตีเราอาจจะไม่ได้เกียร์ที่ต้องการก็ได้ผมก็เลยคิดว่าเอานะอาจจะลองวิ่งสักนิดนึงแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามัน มีโคโรโบมาแล้วเปิดได้ซ้ำก็เอาไปใส่ตัวอื่นได้นี่เป้าหมายผมคือเกียร์ชิ้นนี้นะ อ่านะครับ ชุดตัวตลกนะครับก็เป็นเกียร์ช่องกลางหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นะครับ option แน่นอนนะครับผมก็จะมาเลือก อ่าอัปเกรดตัด คุ้มเมื่อวานเนี่ยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอ่ะโดยปกติที่ผมใส่อยู่เนี่ยผมใส่ชิ้นนี้ซึ่งบอกเลยว่าใส่พลังชีวิตหลบต้านนะครับ เอาไม่อยู่ผมว่ามันก็ตายว่ะผมลองใส่ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เบลล็อกใส่แบบนี้ครับหรือไม่แน่ผมว่าจะโยกเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเออนะครับเอามาใส่ให้กับบอลมืดแล้วเบลล็อกก็ใส่รองเท้าไปเลยเพราะไหนๆเบลล็อกผมใส่ไปแล้วมันก็ไม่ได้ถึกขึ้นสักเท่าไหร่ก็ <laughs> เอาเป็นแบบนั้นแล้วกันนะอ่ะใครวางแผนอะไรนะครับจะทำอะไรก็มาคอมเมนต์สอบถามกันได้อ่ะมาคอมเมนต์บอกกันได้เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเตรียมวางแผนทำอะไรกันบ้างครับอ่ารูบี้ตัวกาชาเดือนนี้นะอ่านะครับก็ขอให้โชคดีนะครับในวันปิดลีก พี วี นะเผื่อจะเปิดเกียร์กันนะครับเพราะว่า Ranger เนี่ยอย่างที่บอกมีแค่เจมส์แหละที่ลีกสูงๆหน่อยครับที่เขาอยากจะได้มาทดสอบหรืออยากจะได้มาใช้งานกันนะครับอ่ะซึ่งถ้ามีทุนอยู่เดือนนี้แพ็คน่าจัดนะอ่าก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วครับแพ็คค่อนข้างจะน่าจัดครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ้น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายแล้วก็เติมเกมมากกว่าห้าปีนะอ่ะปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะครับ Android จัดได้นะครับอ่าส่วนบริการโปรแกรมจำลอง ยู จี Phone ครับอ่าเล่นได้หลายเกมเลยนะที่จะอ่ามีอุปกรณ์เดียวเล่นหลายหน้าจอฟาร์มทีเดียวตึงๆครับหลาย ไอ ดี ครับอันนี้สอบถามที่ร้านค้าได้เลยครับจะเติมเกมหรือบริการโปรแกรมจำลองนะแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วอ่ะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ